สวัสดีครับผมอาร์ตนะครับขอต้อนรับสู่ Emperor Channel นะครับและวันนี้ครับเหมือนเคยนะครับวันนี้อาร์ตจะมารีวิวรถ Scomadi ครับตัว Turismo นั่นเองนะครับผมนี่ซึ่งข้างๆผมนี่จะเป็นสีขาวนะครับผมซึ่งตัวที่ผมนั่งอยู่เนี่ยครับจะพิเศษกว่าใครเลยเพราะเป็นตัว 200 cc นั่นเองนะฮะส่วนตัวซ้ายมือนะครับจะเป็นตัว 125 นะครับจะเป็นตัว Full Body นะครับผมท่านผู้ชมท่านไหนที่พร้อมจะรับชมกันแล้วนะครับเราไปดูกันเลยครับตอนนี้ครับผมเราก็อยู่กับรถ Scomadi ตัว 125i นะครับซึ่งเป็นตัว Full Body นะครับผมนี่สีขาวสวยงามดังไข่มุกนะครับนะขั้นตอนแรกที่ผมจะพูดกับท่านผู้ชมเสมอว่าขึ้นรถแล้วต้องทำไงครับสตาร์ทรถสิครับไม่งั้นรถจะขับได้ไงเอ้ากุญแจไปไหนอ๋อเจอแล้วครับ ครับที่สตาร์ทรถนะครับเหมือนเดิมครับไขกุญแจเข้าไปแล้วปิดขึ้นนะฮะนี่ก็จะเปิดนะครับนี่ปุ่มเปิดปิดสตาร์ทเหมือนกันกับที่ Scomadi ตัวสีดำเลยนะฮะเหมือนกันเป๊ะโอเคครับ ต่อไปนะครับไฟ LED นะครับผมก็จะเหมือนกันกับตัว Scomadi ตัว 125i นะครับก็จะมี LED แล้วก็ไฟหลอดอยู่ตรงกลางนะครับมีความคลาสสิกแล้วก็มีความทันสมัยไปในตัวนะครับ ส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นตรงนี้ครับนี่ไฟตรงนี้นะครับจะเป็นไฟ built-in ใช้นะครับซึ่งจะมีแค่ตัว 125 ที่เป็นตัว full body สีขาวเท่านั้นนะครับหรือจะมีกับตัว 200cc ขึ้นไปนะครับผมนี่ครับผมไล่มาดูข้างล่างนะครับ ข้างล่างนะครับผมคันนี้จะเป็นโช้คที่แต่งมาให้กับคุณลูกค้าทุกท่านนะคะถ้าซื้อคันนี้ไปคือของแต่ง full ครับผมเขาเลยเรียกว่า full body ไงครับ โช้คจะเป็นของ OKD นะครับผมนี่เป็นสีแดงนะฮะสวยมากนะฮะ ส่วนดิสเบรกนะครับจะเป็นของนิชินนะครับนี่อยู่ตรงนี้นะครับ ขอบยางนะครับคันนี้จะเป็นขอบ 12 นะครับปกติเลยนะครับเป็นยางแข็งเหมือนกันนะฮะโอเคครับ เบาะของตัว Scomadi Turismo นะครับก็จะเป็นเหมือนกันนะฮะก็เหมือนกับทุกตัวนะฮะแต่ว่าก็จะมีผมรู้สึกว่าเบาะเขาเบาะอันนี้น่าจะมีความอ่อนกว่านิดนึงนะฮะ อ่อนกว่านิดนึงนี่ครับดูโค้ดครับก็จะมีโค้ดอยู่ตรงนี้นะฮะ ลองว่ามีรับประกันอะไรแน่นอน 100% นะครับก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เติมน้ำมันนะครับเปิดปิดเปิดฝาได้เหมือนตัว Technica Black เลยนะครับแต่คันนี้ครับจุน้ำมันได้ถึง 11 ลิตรเลยนะครับซึ่งผมว่าเยอะมากนะครับกับตัวมอไซค์นะฮะ ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นส่วนของ fairing ของตัว Turismo นะครับส่วนด้านข้างท่านผู้ชมจะเห็นว่าเห็นรอยตรงนี้ไหมฮะ รอยตรงนี้ถ้าเป็นตัว Technica Black นะฮะก็จะตัดออกนะฮะตัว fairing ตัวนี้ก็จะทำให้สปอร์ตแต่คันนี้ครับเขาจะมีความคลาสสิกนะครับซึ่งจะไม่ตัดทรงตรงนี้ออกเลยนะฮะก็จะครอบไปให้เลยนะครับแล้วก็ไฟท้ายก็อยู่ตรงนี้นะฮะไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับนี่เห็นไหมเขาทำไว้ตรงนี้เลยนะ Turismo 125i นะครับ ส่วนตัวข้างล่างนะครับซึ่งเป็นตัวเครื่องนะแกะก็จะเป็นสีดำนะข้างในนี่สวยๆเลยครับ คันนี้นะครับก็จะมีโช้คนะครับก็จะเป็นโช้คเดียวก็จะไม่ได้โช้ค OKD นะครับ เป็นโช้คเดี่ยวโช้คธรรมดา แต่ดิสเบรกนี่จะเป็นของนิชินอยู่นะฮะและชุดของนิชินครบเลยนะฮะ โอเคครับ ส่วนไฟ LED นะครับก็จะเป็นไฟแบบเดียวกับทุกตัวเลยครับแต่ว่าความสวยงามของหลอดไฟกับสีขาวฮะนี่แหละครับเขาเล่นสีแดงตัดขาวครับแดงดำขาวนะซึ่งมันสวยมากนะครับสำหรับคนที่ชอบรถสไตล์แบบนี้นะฮะโคมหลังนะครับก็จะเป็นเหล็กนะครับเป็นเหล็กอันนี้เป็นเงานะฮะไม่สีดำแต่สามารถเปลี่ยนได้นะครับตัวนี้สามารถเปลี่ยนได้นะครับผมลองดึงให้ดูว่าแข็งแรงนะครับ ผมเจ็บเลยครับ ครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับตัว 200cc Turismo เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับครับอย่างแรกนะครับผมจะพาทุกคนมาดูนี่ก่อนนะฮะนี่ครับตากล้องเร็วๆเลยครับตอนนี้ก็อยู่ตรงโช้คของ OKD ในตัวของ 200 Turismo นะครับผมนี่ครับโช้คก็จะเป็น OKD นะครับส่วนเบรกก็จะเป็นตัวของ Nissin นะฮะนี่ขอบยางนะครับก็จะเป็นขอบ 12 เหมือนกันนะครับเหมือนกับตัว 125 เลยนะแต่นี่พิเศษกว่านะครับสำหรับตัว 125 นะครับจะไม่มีตรงนี้นะครับซึ่งเป็นหม้อน้ำนะฮะนะคันนี้จะมีทั้งหม้อน้ำและพัดลมนะครับไว้ระบายอากาศหรือระบายความร้อนนั่นเองนะครับได้ดีกว่าคันนั้นแน่นอนนะฮะ โอเค ต่อไปนะครับเป็นส่วนที่ผมชอบที่สุดนะครับนั่นคือท่อครับผมนะฮะแน่นอนว่าผู้ชายทุกคนนะครับต้องมีท่อเป็นของตัวเองแน่นอนนะฮะสำหรับตัวนี้ครับจะเป็นท่อเลสนะครับซึ่งเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับผมแน่นอนว่ารับความร้อนและที่สำคัญนะครับเสียงเขาไพเราะมากนะฮะเพราะอ่ะคือมันหล่อคือถ้าไม่มีท่อคันนี้คือไม่ได้นะฮะต้องซื้อคันนี้เท่านั้นนะฮะถึงจะได้ท่ออันนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Scomadi ทั้ง 2 ตัวครับไม่ว่าจะเป็นตัว 125 กับ 200 ถ้าลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะครับเบอร์ 087 ครับ 338 ครับ 6241 นะครับผมสำหรับวันนี้อาร์และ Emperor Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนพวกเราด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปเด็ดๆจากพวกเรานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ